สวัสดีค่ะ วันนี้ Single Mom Variety มาในเรื่องของอยู่ไฟหลังคลอดจำเป็นหรือไม่จำเป็นนะคะ การอยู่ไฟถือเป็นความเชื่อของคนไทยที่ทำกันมานาน ซึ่งความเชื่อนี้ก็ส่งต่อกันมาเรื่อยๆนะคะ เรียกว่าเขาทำกันมาเราก็ทำตามแหละ แต่เราก็ไม่ได้เข้าใจอย่างแท้จริงว่าทำไปเพื่ออะไรแล้วช่วย มี benefit นะคะในการช่วยร่างกายของเราได้จริงหรือเปล่า ทำไมฝรั่งเนี่ยไม่เห็นที่จะต้องอยู่ไฟ มีแต่คนไทยที่อยู่ไฟ วันนี้นะคะ มาฟังกันค่ะ การอยู่ไฟหลังคลอดนะคะ คงเป็นคำที่คุณแม่ทั้งหลายนะคะ คิดอยู่ในสมองเลยว่า เราควรจะอยู่ไฟหลังคลอดดีไหม อยู่แล้วดียังไงนะคะ วันนี้เนี่ยแอนก็จะมาชี้แจงนะคะ ให้คุณแม่เนี่ยหายสงสัยกันค่ะ เพราะว่าร่างกายนะคะของคุณแม่หลังคลอดเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแทบทุกระบบเลยนะคะ ตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผมร่วง เกิดจากฮอร์โมนในร่างกายเนี่ยลดอย่างรวดเร็วนะคะ หน้าอกขยายใหญ่ขึ้น เพราะมีการสร้างน้ำนมขึ้นมาเนี่ยไปจนถึงมดลูกนะคะ ที่ขยายตัว มากนะคะ ซึ่งก็จะเป็นปัญหาหลักของคุณแม่หลังคลอดเนี่ยแหละค่ะ การอยู่ไฟเนี่ยเป็นการฟื้นฟูสุขภาพอีกรูปแบบหนึ่งสำหรับแม่หลังคลอดนะคะ ซึ่งในสมัยก่อนที่ยังไม่มียาปฏิชีวนะ ยังไม่มียาหยุดเลือด ไม่มียากระตุ้นน้ำนมเนี่ย การอยู่ไฟเนี่ยในสมัยก่อนจึงเป็นสิ่งที่ จำเป็นเพื่อช่วยฟื้นฟูร่างกายนะคะ จากความเหนื่อยล้าให้กลับคืนสู่สภาพปกตินะคะ แต่ปัจจุบันเราเนี่ย การอยู่ไฟเนี่ยนะคะ ก็ ถูกลดบทบาทลงนะคะ อาจจะด้วยในแง่เชิงของวิทยาศาสตร์นะคะ ต่างๆที่ออกมา support นะคะ บอกว่าโอเคแหละ มันไม่จำเป็นต้องอยู่ก็ได้ เพราะว่า ถือว่า ไม่ได้เป็นอันตรายหรือว่าทำประโยชน์อะไรนะคะ เพราะว่าสมัยนี้เรามียาที่ครบครันนะคะ กว่าสมัยก่อน ซึ่งถ้าหากว่าเราเอาความคิดเชิงวิทยาศาสตร์นะคะ มา support เนี่ย เราจะเห็นถึงความเป็นเหตุเป็นผลนะคะ ว่าการอยู่ไฟเนี่ยไม่ได้มีผลทางไสยศาสตร์หรือว่าความเชื่อใดๆเลยนะคะ คือเรียกได้ว่า ไม่ใช่สิ่งจำเป็นที่ขาดไม่ได้นะคะ แต่ว่าเราก็จะทำไปก็ได้ คือไม่ใช่เรื่องเสียหาย อันนี้อยู่ในเรื่องของความสะดวกของแต่ละคนเลยนะคะ การอยู่ไฟเนี่ยที่จริงอ่ะเป็นเหมือนการให้รางวัลนะคะ แอนจะพูดแบบในคล้ายๆกับว่าไม่วิชาการเนาะ เอาคือแบบว่าง่ายๆก็คือให้เข้าใจว่าการอยู่ไฟเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการให้รางวัลร่างกายนะคะ จากการที่เราอุ้มท้องเป็นเวลานานเนี่ย ทำให้เราเนี่ยไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวนะคะ มีอาการแบบปวดหลัง ปวดเนื้อปวดตัว เพราะว่าเราเหมือนกับการที่เราอุ้มท้องค่ะ มันเหมือนกับการที่เราแบกถุงหนักๆนะคะ อยู่ด้านหน้าเนี่ย การอยู่ไฟเนี่ยก็เลยเป็นเหมือนการพักผ่อนร่างกายค่ะ คือการนวดการบีบเนี่ยจะช่วยให้เราผ่อนคลายร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นหรือไม่จำเป็นเนี่ยอยู่ที่ความสะดวกแล้วก็กำลังทรัพย์ของแต่ละคนเลยนะคะ ซึ่งตัวแอนเองเนี่ย แอนก็ไม่ได้อยู่ไฟเลยค่ะ ทั้งสองท้องเลย เนื่องจากแอนเนี่ยนะคะต้องเลี้ยงลูกเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแอนก็เลย เลือกที่จะไม่อยู่ไฟนะคะ แต่แอนก็จะใช้ชีวิตที่ไม่ได้ทำให้ร่างกายบอบช้ำไปมากกว่านี้ ก็คือ จะไม่เดินขึ้นลงบันได หลายๆขั้น จะไม่ยกของหนักนะคะ ทานอาหารที่มีประโยชน์ ดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็ใช้ผ้านะคะ รัดหน้าท้องเพื่อให้มดลูกเนี่ยเข้าอู่ได้เร็วๆนะคะ แล้วก็หาวิตามินหรือว่าแบบสมุนไพรนะคะ ที่สมัยนี้นี่คือเขาจะมีสกัดมาเนาะ ว่าแบบช่วยให้แบบว่ามีน้ำนม หรือว่าช่วยให้แบบมีคล้ายๆกับว่ามดลูกเข้าอู่เร็วขึ้น ขับน้ำคาวปลาได้ดีขึ้น อะไรประมาณนี้นะคะ แอนเคยถามนะคะ เพื่อนที่เขาอยู่ไฟเนี่ย ก็ได้ความว่าบางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบนะคะ ซึ่งคนที่ไม่ชอบเนี่ยเขาก็จะบอกว่าคือการอยู่ไฟเนี่ยเหมือนกับเราเข้าคอร์สทำสปาทั้งตัว ซึ่งแต่ละคอร์สนะคะที่เราเรียกเขามาทำให้ที่บ้านเนี่ยก็จะ มีระยะเวลากำหนดอย่างเช่นถ้าสมมุติว่า เป็นคอร์สแบบ3วันนั่นก็คือหมายถึงว่า คุณจะต้องฝากลูกอะค่ะไว้ให้กับคนที่เราไว้วางใจอะดูลูกให้หน่อย แล้วก็ใน3วันนั้นก็คือเราก็จะทำการอยู่ไฟ การบีบนวดตัวทั้งวัน อะไรแบบนี้นะคะ เพื่อนแอนเขาก็เลยบอกว่าคือเขามองว่า จริงๆแล้วอะพอได้ทำแล้วคือเขาก็ไม่ได้ชอบ เพราะว่าพอได้ยินเสียง ลูกร้องอะค่ะ แล้วการที่เขาไม่สามารถแบบผละไปหาลูกได้ หรือว่าถึงแม้ว่าจะฝากไว้ให้กับคนที่เราไว้วางใจแล้วก็เถอะ แต่คือด้วยสายสัมพันธ์แม่ลูกอะเนาะ เวลาได้ยินเสียงลูกร้องเนี่ย เราก็กระวนกระวายไง คือเราก็จะมีความคิดที่ว่า มันไม่มีใครหรอกที่จะรู้ใจลูกอะค่ะ ได้ดีไปกว่าคนเป็นแม่ แบบเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอสรุปเลยนะคะ การอยู่ไฟเนี่ยจำเป็นหรือไม่จำเป็นนะคะ อยู่ที่คุณแม่แต่ละท่านนะคะ เอาตามสะดวกเลย เพราะอย่างของแอนเองเนี่ย แอนก็กล้าพูดได้เลยว่าตัวแอนเองแอนก็ไม่ได้อยู่ไฟนะคะ แต่ว่าเราดูแลตัวเองตามขั้นตอนพื้นฐานที่เราควรจะเป็น แล้วก็มันก็ไม่ได้แบบมีผลเสียหรืออาการอะไรในระยะยาวเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่รับฟังกันนะคะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ